พระเจ้าจะให้รู้วิธี ว่าไอ้ห้าตัวเนี่ยเราก็ยึดว่ามันเป็นเราละเรารู้ละอันนี้ก็ฉันนี่ก็ฉัน และไอ้ห้าตัวนี้มันทำงานกันยังไง พระเจ้าก็เลยหาวิธีเรียนรู้มันจะรู้ได้ยังไง พระเจ้าก็เลยเอาใจเนี่ย <coughs> มาตั้งอยู่กับกายเฉยๆ เอาใจมาตั้งอยู่กับกายรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออก สักพักหนึ่ง นะ โยมลองเอาใจมาอยู่กับลมหายใจนาทีเดียวนาทีเดียวอาตมาให้ลองนะ เริ่ม1 นาทีรู้ลมหายใจเข้าออกนะ พอใจอยู่กับลม1 นาทีอยู่ตลอดไหม ไม่อยู่ใช่ไหมโอ้ยอมรับโดยดุษฎีนะ ของโยมอยู่ไหม อยู่ตลอดไหม ไม่ตลอด ใจอยู่กับลมไม่ตลอด เวลามันไม่อยู่กับลมเนี่ยมันไปไหนบ้าง ใจโยมไปไหนบ้าง ไปคิดไหม คิดใช่ไหม คิดของโยมคิดไหม หลุดไปคิด แล้วถ้าโยมนั่งนานๆเนี่ยนะโยมดูไปเรื่อยๆนั่งนานๆปุ๊บจะเห็นนะ มันไปคิดอะไรบ้าง มันจะไป คิดเรื่องอดีตบ้าง ปุปปันตานุทิฏฐิ มันจะไปปรุงเรื่องอนาคตบ้างเรียกอปรันตานุทิฏฐิ ความเห็นปรารภขันธ์ใน เบื้องปลายความเห็นปรารภขันธ์ในเบื้องต้น บางทีมันจะไปนึกแล้วก็เกิดสุขทุกข์บ้าง เนี่ย พระเจ้าก็เลยสรุปการทำงานของ ธรรมชาติที่เรายึดเนี่ย5ตัวเนี่ยว่า1ตัว จะไปตั้งอาศัยใน4ตัว <coughs> ไปรับรู้ มันจะมีใจ ที่เคลื่อนไป เคลื่อนไป ไปรับรู้ รับรู้ลมบ้าง รับรู้ความจำได้หมายรู้เดี๋ยวกลับมารู้ลม เดี๋ยวกลับไปปรุงแต่งเดี๋ยวกลับมารู้ลมเดี๋ยวกลับไปรู้สุขทุกข์ พระเจ้าสรุปได้ว่าวิญญาณหรือจิตเราเนี่ย จะวนอยู่ในสี่ธรรมธาตุนี้ อันนี้เราต้องตรวจสอบนะ ต้องนั่งดูเรื่อยๆดูแล้วเราจะเห็น ทีนี้เรารู้จักแล้วว่าความที่เรายึดว่าเป็นเราเนี่ยใจเป็นเรากายเป็นเรา นามธรรมอีก3ตัวก็เป็นเรามันจะทำงานกันอย่างนี้ ใจจะออกไปรู้นี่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  สังเกตไหมขณะที่ใจรู้ลมหายใจแล้วหลุดไปคิดเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยใจไม่ได้ตั้งอยู่ในกายแล้วนะ ใจไปตั้งอยู่ในธรรมธาตุที่เป็นนามธรรมตรงนั้นแล้ว เรียกสัญญาขันธ์ นะ เสี้ยววินาทีนั้นน่ะร่างกายไม่มีจิตวิญญาณคลอง นะ นี่ แต่มันยังมีอุปทานในกายอยู่มันก็กลับมาไปกลับมา ไปอย่างนี้นะ ทีนี้ เวลา นี่ขนาดเรารู้สึกตัวนะไม่ได้หลับใช่ไหม ไม่ได้หลับเวลาเราหลับมันไปไหมใจ ไป มันไปฝันนะ มีใคร ในศาลาไม่เคยฝันเลย <laughs> ทุกคนมีเหมือนกันหมดคนฝันพูดว่าฝันเนี่ยทุกคนรู้จัก ใจมันไปเที่ยวไปรู้ แสดงว่าใจนี้ไม่สนใจนะ ไม่สนใจเลย เราจะหลับมันก็ไปเราจะตื่นมันก็ไป เวลาโยมป่วยโยมว่าใจมันไปไหม ไป เรานอนป่วยอยู่บนเตียงใจมันก็ไปไปของมันคิดโน่นคิดนี่ ใจไม่สนใจว่าร่างกายจะเจ็บจะป่วยจะหลับจะเป็นจะตายไม่สนใจ ฉันก็เกิดดับเกิดดับไปตามภาษาของฉันนี่แหละ นะ มีมามีไปผู้เจ้าเรียกการมาการไปการมาการไป นะ <coughs> ทีนี้ เราชัดแล้วว่าความเป็นเรามีอะไรบ้างและความเป็นเรา อะไรที่ไปตั้งในอะไร นะ ทีนี้ว่าร่างกายเราจึงเป็นเพียงแค่หนึ่งธาตุที่ใจมาตั้งถูกต้องไหม แต่ใจไปตั้งตั้งสี่ธาตุ ใจไปรับรู้สี่ธาตุ ดังนั้นธาตุอะไรเป็นผู้ที่วิ่งไปรับรู้ธาตุอื่นๆคือใจถูกต้องไหม หรือวิญญาณของเรา ใจหรือวิญญาณเป็นตัวเคลื่อนไปไปตั้งไปตั้งไปตั้งตรงนั้นตรงนี้ นะ รู้กระบวนการทำงานของความเป็นเราให้ดีนะ ความเป็นเราทั้งหมดเนี่ยผู้เจ้าเรียกสักกายะ หรือสักกายันตะความถือว่าตัวเราของเรา นะ นี่เรากำลังมาเรียนรู้กระบวนการความเป็นเราให้ชัดเจน